ผ่านภารกิจเอ็มเกือบแตกยิงแค่สามพันสี่เป็นไงล่ะกูเก่ง
ก็พิมพ์ว่าว่างๆก็ยืมไปเอาของให้หนูที่ใช้จีซื้อก็ได้ไม่เลยละของใช่ไหม อ๋อโดนเอฟไปตัว
เอ่อใครก็ได้ไปเม้นหน่อยดิไปเม้นในไลน์ให้หน่อยดิบอกว่าเรียกเรียกก็ได้ไอหนึ่งหรืออะไรก็ได้เดี๋ยวพี่ ว่ามีใครลงได้อีกบ้าง คือเราเต็มที่ไงเราเราคิดว่าถ้าลงได้ก็ลงลงไม่ได้ก็รอบหน้าไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว เพราะว่าทัวร์แบบนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่รางวัลแม่งกะโหลกกะลา
เคยติดเอฟไหมเคย
จริงๆนะมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนรางวัลเหมือนทัวร์นาเมนต์ที่แล้วทัวร์นาเมนต์ที่แล้วได้ทีได้กันเป็นล้านเลยเย็ดเค ไอ้นี่หักควยหักภาษีมั้งไอ้สัตว์ แม่งกรมสรรพากรแม่งแบบ มาอย่างในเกมเลย
ไปตรงผิดเป็นเพราะอะไร
หลอกให้กูดีใจได้เป็นล้านที่ไหนได้หารหารทหารกระจุยเลยสัตว์ เผลอแดก เผลอเก็บภาษีเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยเหี้ยเย็ดแม่ม เฮ้ยรวยสุด
ทาง
ต้อง โอ้ตายชีวิต
ก็ คอมแพงเลยใช่ไหม
อยากรวยเหมือนพี่ไหมเล่นรถถังให้ครบทุกสายดิก็แค่นี้ก็รวยแล้ว มา อ่ะ ก็สายรถถังครบเมื่อไหร่ก็ไม่มีอะไรต้องซื้อใหม่แล้วไง เออรถมันตันแล้วไม่มีรถสายใหม่มาก็เล่นเรื่อยๆ แล้วแล้ว
ไม่เป็นไรอ่ะจะไปวิ่งบงกฎแล้วน่าจะออก
ก็จาก เก้าจุดเจ็ด เป็น แปดจุดเจ็ดหรือว่ายังไงยังไม่รู้รายละเอียด
ใช่ อืม
ใช่มาประจันหน้าใครไม่ได้เลยไม่งั้นทำได้แค่ support เขาอย่างเดียว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แต่พี่ก็ชอบนะพี่เอ็มบอยอยู่คันนี้ เล่นง่ายดี ปืนแม่งแม่นดีชอบ อืม ไอ้แปดมึงจะ ไม่ก็คนมันเล่นเล่นไม่เยอะไงเพราะว่าเห็นว่าเป็นรถถังกะโหลกกะลามั้งสำหรับพี่ก็ชอบนะ อ่าช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะจ่ายแจกฟรีแล้วมึงจะถอยโดนกูทำควยอะไรกูจอดนิ่งๆนะไอสัตว์กิวปัญญาอ่อนหรือไงอ่ะพ่อออกมาหนึ่งแปดสามสัตว์ตายนะไอ้เหี้ยเจ็บแม่กลับบ้านไปเลยอ่ะโอเอ็กโอด้วย <laughs> สวัสดีกิวสิบห้า เล็งดีๆเล็งดีๆดิเล็งดีๆก็ได้แล้วไม่จำเป็นต้องอะไรหรอกโถเมาส์ยิงคนยิงเป็นอ่ะสบาย
เรียนติดเรียนแม่
ได้ยิงเข้ายิงเข้ายิงดีๆเข้า
เลยที่หาย วิชาอะไรนะ
นี่แน่เลี้ยวหาพ่อเหรอไอ้สัส
เอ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  บีอะไรเงี้ยนานๆจะมีบี
เลี้ยวไม่เปิดไฟเลี้ยวปรับไปแปดร้อย
วิชาเราเรามีสามวันเนี่ย
แปดร้อย damage <laughs>
ทั้งหมาทั้งแมว
เลี้ยว นี่แน่ข้อหามองหน้ากูนาปรับไปพันสองไงจ้า เนี่ย
ยัง
ครับ
ของเราจะมีแค่ตอน ปีหนึ่งที่ช่วงที่ว่า
พี่ใส่ปืนหนักเลย
ด้วยแล้วมันต้องรับน้องอ่ะ โอ้ยจะตาย
อืม ขายไปแล้ว ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
แบบเซ็งตรงที่ว่า <laughs> อะไรนะ ตอนตอน โอเขาไม่ได้เพราะว่า
มีความเป็นไปได้
เพื่อน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
มา
ที่เล่นเจ
เพื่อนทำงานช้า
จีอีร้อย และ เอ็ม จะแตก เพราะว่ากิลสองคันพี่ยิงนัดละพันสองคันเลย
เออไม่ไม่ช่างมันเถอะกูก็เรียนใหม่แค่
เฮ้ย อีลิโอ
มีวิชา
เอื้อ
แล้วสุดท้ายกูก็ไม่จบ
หน้าหี โอ้เอเจ็ดเลือดเต็มหลอดเลยโอ้โหคุยอะไรเนี่ยอืมแย่แม่
ไม่ จบกับมันด้วยเพราะมันเรียน ปีหนึ่ง
โคตรสับปะรดเลย โอ้ยเจ็ดนุบชิบหายเลยแย่โด
ใช่ตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่ ล่าสุดไปถามมันว่า เฮ้ยเรียนจบเปล่า
กิว ลูกฮีโอโดดปืน
ไม่จบหรอก บอกติดวิชาอะไรเนี่ย
เฮ้ย เอ สี่ เอ เอ สี่ ทำมุมไม่เป็นก็กะโหลกนะเข้าทุกเม็ดนะ
ราคาถูกจริงๆเขาจ่ายเป็นเหมือนข้างหน้า
ถ้าเจอถ้าเจอถ้าอย่างเช่นสมมติถ้าเองเล่นเอ
เขามีเหมาจ่าย
สี่ เองเล่นไม่รู้ยังไม่รู้วิธีแบบว่าทำให้เกาะแบบว่าหนาจริงๆอ่ะพี่บอกเลยนะว่า
เหมาจ่ายก็สามหมื่นห้า โอ้
โดนกูเข้าทุกเม็ด กูบอกเลย
ของเรา